เพิ่งรู้แอฟทักษอรมีอีกชื่อหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ตั้งให้ เป็นชื่อที่คุ้นติดหูตั้งแต่ก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงสำหรับนางเอกสาวแอฟทักษอร แต่ใครจะรู้ว่าแท้จริงแล้วเธอมีอีกชื่อหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ได้ตั้งให้ตั้งแต่กำเนิดออกมาลืมตาดูโลก แอฟทักษอรเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยมีชื่อว่าเด็กหญิงอีฟ ซึ่งมาจากอดัมกับอีฟ เพราะเป็นลูกสาวคนแรก ส่วนสาเหตุที่กลายมาเป็นแอฟ เนื่องจากความเพี้ยนของภาษา จึงทำให้คนติดปากเรียกแอฟมาโดยตลอด โดยแอฟทักษอรได้เผยผ่านรายการแชร์ข่าวสาวสตรองว่าเด็กหญิงอีฟมาจากคุณพ่อคุณแม่ตั้งให้นี่แหละค่ะ ก็เป็นลูกสาวคนแรกไง ก็เป็นอดัมกับอีฟ ส่วนเปลี่ยนมาเป็นแอฟตอนไหนก็ยังงงๆเหมือนกัน คุณแม่ก็งง อยู่ๆก็เพี้ยนมาเป็นแบบนี้ คือพอดีเมื่อก่อนมันภาษาฝรั่งเศสกับไทยไงตอนเด็กๆอยู่นู่นทั้งนี้ชื่อจริงของลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่เอวารินเตชะนรงค์ยังความหมายเชื่อมโยงกับคุณแม่อีกด้วย เอวา อีฟ แอฟ ภาษาฝรั่งเศส อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ